สนับสนุนโดย
เมนูแรกที่เราจะปรุงจากน้ำพริกอเนกประสงค์ของเรานะครับจะเป็นอาหารว่างรับประทานกันได้ทุกคนนะครับผมจะทำเมี่ยงหมูครับ เมี่ยงหมูตัวนี้เนี่ยนะครับแน่นอนว่าเราจะเอาตัวเนื้อหมูมาปรุงกับน้ำพริกอเนกประสงค์ของเราแล้วก็ทานกับสลัดผักมากมายนะครับก่อนอื่นนะครับเวลาที่เราจะทำอะไรเกี่ยวกับเนื้อสัตว์ก็ตามคุณผู้ชมจะต้องเอามาทิ้งที่อุณหภูมิห้องก่อนถ้าเผื่อเราใช้เนื้อหมูที่ออกมาจากตู้เย็นแล้วเอาไปปรุงโดยตรงนะครับจะทำให้เนื้อหมูของเราเนี่ยออกมาเหนียวไม่นุ่มนะครับและที่สำคัญนะครับหม้อที่จะเอามารวนเนื้อหมูนะครับผมเอามาตั้งไฟให้ร้อนดีก่อนที่จะใส่เนื้อหมูลงไปครับหม้อร้อนดีแล้วนะครับใส่เนื้อหมูลงไปครับผม แล้วก็ใช้ไม้พายเนี่ยนะครับพยายามบี้เนื้อหมูให้แตกและร่วนดีไม่ต้องห่วงนะครับว่าเนื้อหมูเนี่ยจะติดหม้อเพราะเนื้อหมูเนี่ยเขามีไขมันอยู่ในนั้นนะครับ เวลาที่หม้อของเราร้อนนะครับเราจะใช้เวลาในการปรุงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองครับ เห็นไหมครับไม่มีอะไรที่ติดหม้อเลยนะครับ เรารวนนะฮะให้ไขมันของหมูออกมาครับตัวไขมันของหมูเนี่ยครับบางทีมันจะมีกลิ่น นะครับซึ่งจะทำให้ ความหอมของอาหารของเราลดน้อยลงนะครับดังนั้นเดี๋ยวผมจะรวนหมูให้สุกดีแล้วจะกรองตัวไขมันออกครับสุกแล้วเอาออกมาครับ แล้วก็กรองน้ำครับ เอาละครับ คนเทเนื้อหมูกลับเข้ามานะครับหลังจากนั้นนะครับน้ำพริกอเนกประสงค์ของเรานะครับใส่ลงไปครับ น้ำปลาครับ1ช้อนโต๊ะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็นำกลับมารวนบนความร้อนนะครับให้ซอสของเราเคลือบที่ตัวเนื้อหมูดี ใช้ได้ครับหลังจากนั้นนะครับเราก็พักให้เย็นลงเล็กน้อยครับเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวผักสลัดของเรากันดีกว่าครับอย่างที่บอกนะครับว่าเมี่ยงของเรานะครับเราเสิร์ฟกับผักหลายๆชนิดเลยครับผักสลัดนะฮะเราเด็ดให้เป็นพอดีคำนะครับแล้วเนี่ยครับเดี๋ยวพลก็จะจัดลงไปนะครับเราสลับกันก็ได้นะครับ ที่สำคัญนะครับเราพยายามเลือกผักที่มีลักษณะใบกรอบๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาใส่สมุนไพรต่างๆลงไปนะครับแล้วแต่ความชอบเลยครับคุณผู้ชม วันนี้ผมใส่ตะไคร้นะฮะ ผมเป็นคนที่ชอบสมุนไพรเยอะๆนะครับใส่ขิงครับผม หอมแดงครับ ถ้าชอบเผ็ดเราก็ใส่พริกลงไปด้วยครับ นอกจากนั้นนะครับก็มีมะนาว ถั่วเม็ดมะม่วงป่นครับ มะพร้าวคั่ว เคล้าทุกอย่างนะครับ เบาๆครับผม นี่นะฮะ จะเสิร์ฟแยกก็ได้นะครับแต่ผลว่าการที่เราผสมรวมกันเลยก็ทำให้รับประทานสะดวกเวลาที่เราจะรับประทานใช่ไหมครับง่ายๆฮะอย่างเงี้ยครับเรามีผัก เราตักตัวเครื่องเมี่ยงของเรานะครับ แล้วก็พร้อมรับประทานแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็เป็นเมนูของว่างแบบง่ายๆที่มีกลิ่นอายและก็รสชาติของน้ำพริกอเนกประสงค์ของเรานะครับเมี่ยงหมูครับ